Palm wow wow channel
สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมูดำชวนชิม วันนี้มีเมนู ยำหมูยอ แต่ว่าใส่เป็นน้ำปลาร้านะครับ เห็นช่วงนี้เมนูยำที่ใส่น้ำปลาร้ากำลังมา ก็เลยลองทำทานกันดู ก็มีผักแก้มด้วยวันนี้ เป็นแตงกวานะครับ ใส่น้ำแข็งไว้กับ ผักชีเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยว แต่แต่ชอบชอบ อยากให้ดูสีสันใกล้ๆ เห็นปะ น่ากินอ่ะ จัดกันเลย จิ้มกันเลยเพื่อนๆ สามชิ้นรวด จัดไป อืม ต่อ อืม อืม
เป็นยา
อืม อร่อยมากเพื่อนๆ น้ำปลาร้า ที่ใช้มาเป็นส่วนผสมเนี่ยแนะนำเป็นปลาร้าต้มสุกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะ มีทั้งไม้ มีทั้งปลาร้าหม่ำ ตอนนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำปลาร้าหม่ำ เอ็ม เอ็ม รสชาตินัวไม่กลัวใคร โฆษณาให้เขาด้วย อืม อืม เนี่ยครับพอกินนานๆแล้วโอ้โหมันเผ็ดซึมลึกมากๆเพราะว่าจานเมื่อกี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเต็มจานนะครับใช้พริกประมาณห้าสิบเม็ดทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดรวมกันพอกินนานๆก็เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกัน ดูน้ำปลาร้าเพื่อนๆจุ่มไปเลยนัวๆรอบนี้จัดไป สามชิ้น ตอนโตๆเห็นปะ จัดไปเลยใหญ่ๆ อืม มาเพื่อนคำสุดท้ายเลยกัน อืม อืม น้ำปลาร้าตามนิดหนึ่ง อืม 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 ก็จบลงไปกันแล้วนะครับ กับเมนู ลาบหมูยอนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ